เปิดเม่งอีกแล้วนะครับ มันคือมอริสการาดต้องเรียกแบบนี้ดีกว่า
เออเนี่ย
ผู้ดีเก่าอังกฤษ
ใช่แล้ว
เพิ่งได้มาเลยนะครับ สดสดร้อนๆครับ โอ้ feel ดีเว้ย
เฮ้ยขับแล้วแอบชอบเลย
เออ
ผู้ชมก็คงบอกก็ชอบแต่ทุกรุ่นเนี่ยเฮ้ยแต่รุ่นไหนชอบบอกชอบจริง
เครื่องวางหลังนะจะบอกให้
ใช่ นี่นี่เดี๋ยวดูนะนี่นะผมคาล็อกเกียร์สองไว้นะ
อ่า โอ้ เฮ้ยแม่งดึงดีว่ะ
ขับดีดูดิ
เฮ้ยพอแล้ว โอ้โห เฮ้ยได้
ได้ได้เลย
ได้ได้ได้
เฮ้ยแล้วระหว่างเราเปิดเมนไงพี่ก๊อฟถ่ายคลิปไปด้วยอ่ะ
อ่า
สังเกตไหมเฮ้ยลมไม่ได้ตีให้เราหัวฟูด้วยนะ
แต่หัวมึงกับปิวอยู่เพราะมันสูง
ใช่ใช่เอาหลังคา
ได้
นี่นี่แต่ถ้าอยากได้อรรถรสหน่อยก็เอากระจกลงนิดนึงนิดนึง
อ่าถ้าเอากระจกลงเนี่ย ตีหัวฟู